Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้บทความที่ชื่อว่า Nine Life Lessons from Charlie Munger นะฮะ คุณทอม แอดดิสันเป็นคนเขียนนะครับ Charlie Munger เสียชีวิตไปตอนอายุ 99 เนาะ เป็นคนที่มี wisdom ที่เจ๋งมากนะฮะมีอะไรที่เราเอามาใช้ในชีวิตของเราได้บ้างนะครับ บทเรียนที่ 1 คือ have low expectations นะครับ มีความคาดหวังที่ไม่สูง อันนี้น่าสนใจดีนะฮะบอกว่ากฎข้อแรกของการมีชีวิตที่มีความสุข คือการมีความคาดหวังต่ำหากคุณคาดหวังต่ำนะฮะเวลาเรื่องมันไม่ไปทางที่คุณอยากให้มันเป็นคุณก็จะไม่ถูก แต่คนที่คาดหวังไม่สมเหตุสมผลเนี่ยจะถูกนะครับเราลดความคาดหวังลง โอกาสผิดหวังก็จะน้อยลง นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรมุ่งมั่นหรือพยายามให้ดีขึ้น แต่มันคือการจัดการชีวิตด้วยการยอมรับมากขึ้นตั้งแต่ต้นต่างหากบทเรียนที่2ครับ patience is a virtue นะครับการอดทนคือคุณธรรมอย่างหนึ่ง เงิน ไม่ได้มาจากการซื้อและขาย แต่มาจากการรอคอยนะฮะเงินใหญ่ๆ ไม่ได้มาจากการซื้อและขาย แต่มาจากการรอคอย การรอคอยฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ท้าทายจิตใจมากๆ ในฐานะนักลงทุนเนี่ยคนที่ทำเงินได้มากที่สุด คือคนที่มีความสามารถในการรอได้ดีที่สุด นะครับเป็นบทเรียนที่สำคัญมากไม่ใช่แค่การลงทุนด้วยแต่ในชีวิตด้วย บทเรียนที่ 3 วิธี ที่จะฉลาดคือการสม่ำเสมอ The way to become wise is to be consistent ครับเขาเคยกล่าวไว้ว่าใช้เวลาแต่ละวันพยายามทำให้ฉลาดขึ้นเล็กน้อย จากเมื่อวานนี้ ในที่สุดคุณจะพบว่าถ้าคุณมีชีวิตที่ยืนยาวนานพอเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งที่คุณสมควรได้รับจากชีวิต นะครับพัฒนาตัวเองทีละเล็กน้อย บทเรียนที่4นะครับรู้ว่าเราไม่รู้อะไร know what you don't know นะครับการรู้ว่าคุณไม่รู้อะไรนั้นมีประโยชน์มากกว่าการฉลาดซะอีกโซเครติสเคยกล่าวไว้ว่าภูมิปัญญาที่แท้จริงเพียงอย่างเดียว คือการที่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเลย หมายความว่ายิ่งเราฉลาดและมีภูมิปัญญามากขึ้น เราก็จะยิ่งเริ่มตระหนักได้จริง ๆ ว่าเรารู้น้อยมากๆนะครับและยังมีของเยอะมากบนโลกใบนี้ที่เราไม่รู้ เคยมีคนกล่าวว่าต่อให้คุณได้รางวัลโนเบลเลยเนี่ยคุณก็ยังมีเรื่องที่คุณ ไม่รู้อีกมากมายบนโลกใบนี้นะจงถ่อมตัวอยู่เสมอ บทเรียนที่ 5 จงอย่าหยุดเรียนรู้นะครับพัฒนาตัวเองเรียนรู้ให้เป็นคนที่เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ตลอดชีวิตผ่านการอ่านหนังสืออย่างกระหายปลูกฝังความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็พยายามให้ตัวเองนั้นฉลาดขึ้นเล็กน้อยทุกวัน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ฉลาดแค่ไหนหรือคิดว่าเก่งแค่ไหนแล้ว อย่าหยุดเรียนรู้ วันที่คุณหยุดเรียนรู้หยุดอ่านหยุดสงสัยเกี่ยวกับโลกใบนี้ นั่นคือวันที่คุณจะเริ่มถอยหลังอย่างแท้จริง และการถอยหลังนั้นก็จะเร็วด้วยนี่ผมเติมให้นะฮะบทเรียนที่6นะครับเป้าหมายคือความเป็นอิสระนะครับ The goal is independence เขาเคยกล่าวว่าผมมีความปรารถนาอย่างมากที่จะรวย ไม่ใช่เพราะผมอยากได้เฟอร์รารี่แต่ผมต้องการความอิสระนะครับผมต้องการมันอย่างยิ่ง คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ต้องการเงินเนี่ยนะฮะเยอะๆเนี่ยนะฮะถ้าลองไปดูจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เป็นของหรือบ้านหรือนาฬิกาหรืออะไรหรอกนะมันคืออิสรภาพอิสรภาพในการทำอะไรก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้กับใครก็ได้ที่เราอยากทำนะครับใช้เวลากับคนที่เราอยากทำได้นะครับควบคุมเวลาของเราเองนะนั่นคือจุดมุ่งหมายสูงสุด บทเรียนที่ 7 เป็นคนมีเหตุผล be rational ความลับของการสำเร็จนะครับคือเหตุผล เหตุผลคืออะไรเหตุผลคือการคิดที่ชัดเจนมีตรรกะนะครับลึกซึ้ง นะครับพวกนี้คือรากฐานของความสำเร็จทุกประการ แน่นอนว่าโชคความฉลาดความเก่ง ก็มีบทบาทเหมือนกันแต่ ถ้าขาดเหตุผลซะแล้วเนี่ยนะครับ ลืมเรื่องความสำเร็จระยะยาวไปได้เลยบทเรียนที่ 8 คุณต้องสมควรกับสิ่งที่คุณต้องการ you have to deserve the thing you want นะครับ เพื่อที่จะได้สิ่งที่คุณต้องการคุณต้องสมควรกับสิ่งที่คุณต้องการโลกใบนี้ยังไม่บ้าพอที่จะให้รางวัล กับคนที่ ไม่สมควรได้รับนะเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถเพียงแค่อยากได้อย่างเดียวคุณจะต้องทำให้ตัวคุณนั้น เหมาะกับสิ่งที่จะได้ด้วยต้องใช้ความพยายาม ต้องอดทน วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าด้วยซ้ำบทเรียนที่ 9 คือ invert นะอันนี้มีคนพูดถึงเยอะนะครับ Charlie Munger พูดว่า invert always invert นะครับมันน่าทึ่งมากที่คนอย่างเราได้รับผลประโยชน์ระยะยาวมากแค่ไหนจากการพยายามไม่โง่อย่างสม่ำเสมอแทนที่จะพยายามจะฉลาด นะครับคำหมายคำนี้คือว่าพยายามพลิกสถานการณ์มองจากอีกด้านหนึ่ง แทนที่จะถามว่าอะไรเป็นไปได้ที่นี่สมมตินะให้ถามว่าอะไร อาจจะผิดพลาดอย่างแย่มากๆที่นี่ได้ list ของที่จะผิดพลาด อะไรแบบนี้เป็นต้นคุณจะได้หลีกเลี่ยงสิ่งเลวร้ายได้ตั้งแต่ต้นนะครับ การที่คุณกลับด้านหรือ invert ดูเนี่ยจะช่วยคุณลดการกระทำอะไรที่โง่ๆลงไปได้เยอะมากนี่คือสิ่งที่ Charlie Munger บอกไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที